เรื่องเล่าเกาะผีเฮี้ยน จังหวัดชลบุรี อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมาเล่าเรื่องเกาะผีสิงจังหวัดชลบุรีนะครับ เกาะนี้เนี่ยมีชื่อว่าเกาะขามน้อยนะครับ หรือที่คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้กันว่าเป็นเกาะผีนะครับ ถือเป็นหนึ่งใน8เกาะบริวารที่ตั้งอยู่ในอำเภอสีชัง จังหวัดชลบุรี สภาพเกาะในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ไม่มีไฟฟ้าจนไปถึงน้ำประปา เคยมีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีใครคิดจะมาปลูกบ้านพัก หรือว่าทำบังกะโลต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเกาะนี้บ้าง เหมือนดังเช่นเกาะอื่นๆในละแวกนั้นนะครับ สาเหตุที่เป็นเกาะร้างเนี่ย จากปากคำบอกเล่าของชาวบ้าน รวมถึงชาวเลที่หากินอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยต่างมีความเชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะแห่งนี้ถือว่าเป็นที่อาถรรพ์ จากประวัติเดิมที ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเคยมีทหารสัญชาติอเมริกันได้มาตั้ง ฐานทัพไว้บนเกาะนี้ รวมถึงยึดเอาเกาะตะพง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะนี้มาเป็นที่จอดเรือรบขนาดใหญ่อีกด้วย เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้มีความลึกมากกว่าบริเวณอื่นๆ จึงเหมาะกับการนำเรือรบขนาดใหญ่เข้ามา ซ้ำร้ายในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่บ้านเราเกิดไข้ป่าระบาดอย่างหนัก ทหารอเมริกันจำนวนมากก็พลอยติดไข้ป่าไปด้วย มีบางคนที่เสียชีวิตจึงถูกนำมาฝังณเกาะขามน้อยแห่งนี้ ประกอบกับพื้นที่เดิม บนเกาะนี้ ก็เคยมีข่าวชาวบ้านที่อยู่บนเกาะข้างเคียง อย่างเกาะขามใหญ่และเกาะสีชังที่นับถือศาสนาอื่นๆ ต่างก็นำศพผู้เสียชีวิตมาฝังที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ด้วยเหมือนกันนั่นเอง ช่วงเวลานั้นเนี่ยเกาะขามน้อยจึงเป็นสุสานฝังศพ และเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคร้ายไปโดยปริยายด้วย บางศพโชคดีหน่อยที่ลูกหลานเนี่ยมาสร้างหลุมฝังศพให้ ซึ่งส่วนมากศพเนี่ยเป็นศพของคนจีน ที่โดยประเพณีนิยมการฝังอยู่แล้ว ก็เอาศพมาฝังบนเกาะแห่งนี้ พร้อมกับทำเป็นฮวงซุยให้ด้วยก็มี แต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันที่ญาติผู้ตายบางรายเนี่ยเอาศพใส่โลงแล้วก็เอามาทิ้งไว้ในบริเวณชายหาดโดยไม่สนใจใยดีและไม่คิดจะเอาไปขุดหลุมฝังศพให้เรียบร้อยด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกิดจากว่าคงกลัวจะติดไข้ป่าไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ เราที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่อาจทราบได้ คำเล่าขานจากคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็ได้เล่าไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีวิญญาณผีสิงมีวิญญาณผีเฮี้ยนอยู่มากมายบางคนเนี่ยถึงขนาดเรียกว่าเป็นเกาะผีเลยด้วยซ้ำไป เพราะมีผู้ที่เคยล่องเรือผ่านบริเวณเกาะนี้ตอนดึกๆแล้วก็ได้พบเจอกับสิ่งแปลกๆสิ่งลี้ลับสิ่งอาถรรพ์เนี่ยมากมายเลยทีเดียวใครที่แล่นเรือผ่านไปในบริเวณเกาะนี้ในยามค่ำคืนมักจะถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำบางคนก็เห็นคนว่ายน้ำหรือกำลังเล่นน้ำเป็นกลุ่มใหญ่อยู่บนเกาะระหว่างเกาะขามน้อยกับเกาะขามใหญ่ บางคนเนี่ยเขาก็ได้เล่าว่าได้ยินเสียงร้องหวีดหวิวอะไรออกมาจากเกาะนี้ทั้งที่ทุกคนเนี่ยต่างทราบแล้วก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าเกาะร้างแห่งนี้ไม่มีคนอยู่เลยชาวประมงบางคนที่ออกไปหาปลาช่วงดึกๆที่เคยแวะมาจอดเรือพักในบริเวณนี้เนี่ยมักจะเล่าว่าเห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายๆคนแต่ว่าตัวสูงใหญ่เหมือนกับพวกเปรตอสูรกายเดินโบกมือแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่บนเกาะก็มีหลายๆคนที่เคยมาเกาะนี้ตอนดึกๆเนี่ยเล่าแบบนี้ค่อนข้างบ่อย บางรายเนี่ยโดนหลอกแบบหนักมากๆขนาดที่ว่าล่องเรือหาปลาอยู่ดีๆก็เหมือนมีอะไรบางอย่างคล้ายกับเรือเนี่ยมุ่งตรงมาจากเกาะเข้ามาหาด้วยความเร็วแต่พอส่องไฟเข้าไปดูเนี่ยถึงกับช็อกเพราะแทนที่จะเป็นเรือของชาวบ้านหรือมนุษย์เนี่ยแต่กลับเป็นโลงเปล่าที่ล่องลอย เข้ามาหาเขาราวกับว่ามีคนดึงเข้ามาถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยก็คือหากว่าใครคิดจะ เดินเรือผ่านเกาะที่ว่านี้เนี่ยก็ควรจะคิดดูให้ดีก่อนหรือไม่ก็ต้องใจกล้าหรือไม่คุณก็ต้องมีวิชาอาคมนะครับเพราะว่าบนเกาะแห่งนี้เนี่ย ผีดุจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่เนี่ยเป็นวิญญาณที่ ตายก่อนวัยอันควร บางคนเป็นโรคก็มี รวมไปถึงบนเกาะนี้เนี่ยก็แทบไม่มีใครขึ้นไปทำบุญหรือนิมนต์พระไปทำพิธีสวดมนต์อุทิศบุญกุศลเลยด้วยซ้ำ เกาะเนี่ยจึงเต็มไปด้วยภูตผีปีศาจดวงวิญญาณแล้วก็สัมภเวสีที่ไร้ญาติแล้วก็ไม่อาจจะ ไปเกิดได้ด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือต้องรอหมดกรรมแล้วก็ไปเกิด แล้วจำนวนผีเนี่ยก็มีมากมายมหาศาล ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันที่ดวงวิญญาณบนเกาะแห่งนี้จะไปเกิดจนหมดนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าของ คนที่เคยผ่านเกาะนี้มานะครับ ถ้าหากว่าใครอยากไปเที่ยวชมหรืออะไรเนี่ย ก็ควรที่จะ คิดให้ดีก่อนนะครับ แต่ถ้าใครอยากไปจริงๆเนี่ยก็ควรจะไปช่วงกลางวันนะครับ เพราะว่าในเวลาช่วงกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยเฮี้ยนเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ช่วงเวลา หากินหรือว่าเวลาออกมาของเหล่าภูตผีบนเกาะแห่งนี้นะครับ เพราะว่าหาก พระอาทิตย์เนี่ยได้ตกดินไปแล้วเนี่ย แน่นอนเลยว่าแม้แต่ชาวบ้านหรือว่าคนเดินเรือคนที่ชำนาญใน ด้านการเดินเรือเนี่ยไม่มีทางพาคุณไปแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่เก่งไม่ได้มีวิชาอาคมอะไร จริงๆก็อย่าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเกาะที่อันตราย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เราไม่เชื่อเนี่ยเราก็อย่าไปลบหลู่นะครับ เพราะมิเช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอดีจน เจ็บป่วยเลยก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ